ครับเนิน 1,100 และเนิน 900 นั้นเป็นภูเขาสูงชันและป่าทึบนะครับซึ่งถูกระบุปฏิบัติการครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะการลำเลียงผู้เสียชีวิต 5 คนเมื่อวานนี้ที่ระบุว่ามีความยากลำบากในพื้นที่ซึ่งเรามีภาพนะครับที่เจ้าหน้าที่นั้นสามารถบันทึกไว้ได้ขณะเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ครับ นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่จาก อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานได้บันทึกเอาไว้ขณะปฏิบัติการ ลำเลียงศพทหาร 5 นายจากเฮลิคอปเตอร์ตกบริเวณตำบลห้วยแม่เพรียงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเมื่อวานนี้นะครับ นี่คือ การลำเลียงนะครับจากเนิน 1,100 ลงมาที่เนิน 900 นะครับคำว่า 1,100 นั้นหมายความว่าพื้นที่นี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,100 เมตรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สูงชันการลำเลียงศพนั้นเจ้าหน้าที่จะลำเลียงลงมาจากเนิน 1,100 นี้แหละครับ ค่อยๆลงมาจากเนินเขาเพื่อมาถึงลานเนิน 900 เนิน 900 นี้ก็หมายความว่าเป็นเนินที่ห่างจากระดับน้ำทะเลประมาณ 900 เมตร จะเห็นได้ว่านอกจากสภาพภูมิประเทศที่ค่อนข้างลาดชันและเส้นทางรอบๆที่รกแล้วนะครับ นี่เป็นต้นน้ำเพชรนะครับที่พูดถึงกันในข่าวนะครับต้นแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณเนิน 900 และพันและเนิน 1,100 นะครับ จะเห็นได้ว่านอกจากสภาพอากาศที่ มีหมอกค่อนข้างหนาแล้วนะครับอากาศที่เห็นนี้จะเป็นอากาศในช่วงเวลาช่วงบ่ายนะครับคาดว่าอยู่ในช่วงประมาณเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา จะมีหมอกปกคลุมบริเวณนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดนี้จะเดินทางไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว บริเวณเนิน 900 ครับ ภาพส่วนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่บันทึกไว้ได้นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าสภาพอากาศอย่างที่ได้ชมไปในภาพเมื่อสักครู่นี้กับสภาพอากาศปัจจุบันนี้เทียบกับเมื่อวานแล้วมีความใกล้เคียงกันในพื้นที่นะครับจึงเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งนะครับนี่คือปัจจัยหลักที่ยังคงเป็นอุปสรรคสำหรับภารกิจครั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามต้องรอดูภายในวันนี้นะครับว่าท้องฟ้าจะเปิดหรือเปล่าครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้เราจะติดตามรายงานให้ทราบกันต่อไปครับคุณลานบุญครับ
ขอบคุณครับคุณสัตคุณ